อาหารน่ะโอ้โหแผดเสียงกันออกมาอื้อหือ ร้ายน่าดูไม่ได้โง่นะพวกนี้ แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ที่ซ่อนต่อตน บอกที่ฉันคนสุดท้ายหรือเปล่าขออนุญาตกวาดบ้านก่อนนะคะ กวาดบ้านก่อน นะคะมัน อะไรหกไว้ อย่าเอาคำหวาน กลางค่าใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่จริง โอ้ยหลานลุง หลานลุงสวัสดีนะคะหนูมาแล้วกลับจากโรงเรียนแล้วหรือคะ คนดี ป้ากำลัง โปรดสัตว์อยู่ค่ะ โปรดสัตว์เสร็จก็กวาดบ้าน กำลังกวาดบ้านอยู่ค่ะ อย่าเอาความหวาน รับประทานข้าวกันแล้วเงียบเลยนะคะเมื่อกี้ส่งเสียงกันกระจองงอแงเหมือนเด็กอ่ะ เหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กปเหมือนเด็กปสองอ่ะ <laughs> เด็กปสองหรือปสามเด็กปสาม แปดขวบ หลานค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจ เดี๋ยวขอป้ากวาดบ้านแป๊บนึงนะคะ วันนี้ป้าก็มาช้าเหมือนกัน คุณป้ามาช้าเหมือนกันค่ะ ไปโรงเรียนก็ไม่ไป พอจะไปก็ไปสาย หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือดี แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนต่อตน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า อย่าเอาคำหวาน กลางค่าใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้น เสร็จแล้วเห็นไหมเห็นไหมรับประทานอาหารแล้วเงียบกันเลย แล้วอย่าเรียกอีกนะ อย่าเรียกอย่าเรียกอีกนะ ขอเวลานอกหน่อยนะคะ หลานขายังอยู่ไหมคะ เมื่อวานอย่าป้านวดหน้าได้ดูไหมคะ แต่หลานตัวยังเล็กอยู่นี่คะ แค่แค่แปดขวบเอง นวดหน้าเป็นเหรอคะ <laughs> แต่เด็กแปดขวบสมัยนี้ก็ฉลาดนะคะ เช่นหนูรุ่งที่วา รุ่งที่วานี่แม่แม่หนูหรือตัวหนูเนี่ย <laughs> แม่หนูหรือตัวหนูคะ ตัวหนูชื่ออะไรนะ ชื่อไรลาใช่ไหมคะ เมื่อวานป้าอ่านรู้สึกว่าหนูจะชื่อไรลา กาแฟแก้วหนึ่งอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะป้าไม่หมด <laughs> นี่ชั่วโมงยี่สิบนาทีละ <laughs> อืม ให้มันหมดไปเลย <laughs>